วัดท่าพุปิดถาวรแล้ว หลังเกิดประเด็นดัง เหตุการณ์ดังกล่าวมีที่มาจาก นายศิรานาคลอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ตำบลด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนที่ผ่านมา ตนได้รับหนังสือด่วนที่สุดจากสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เกี่ยวกับกรณีการประกาศปิดศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพ วัดท่าพุราชบำรุง โดยในหนังสือฉบับดังกล่าว มีข้อความว่านมัสการรักษาการเจ้าอาวาสวัดท่าพุราชบำรุง ตามที่ปรากฏข่าวสารทางสื่อ กรณีแม่ร้องลูกชายถูกกระทำในค่ายสบยช เรื่องดังกล่าวทำให้ทางปปส.และอย.ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่ศูนย์สังเคราะห์และฟื้นฟู วัดท่าพุราชบำรุง พบว่าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ ซึ่งเมื่อเจ้าอาวาสมรณภาพ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพนั้นๆ ต้องหยุดดำเนินการ ซึ่งไม่ผูกพันให้รักษาการแทน หรือเจ้าอาวาสท่านใหม่ ต้องดำเนินการสถานฟื้นฟูสมรรถภาพนั้นต่อไป หากมีความประสงค์จะดำเนินการ ต้องยื่นขออนุญาตจัดตั้งใหม่ จึงจะดำเนินการได้ ฉะนั้น อธิบดีกรมการแพทย์ จึงมีคำสั่งให้ศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุง หยุดดำเนินการฟื้นฟูสมรรถภาพ และหยุดรับผู้ป่วยเข้ามาบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพทันที นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งเป็นต้นไป